สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับแนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำเจ้าตัวราชานะคะของรถกระบะนะคะ สมรรถนะสูงนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Raptor นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ V6 นะคะ Twin Turbo ค่ะ EcoBoost นะคะ ซึ่งจะมีแรงม้าสูงถึง 397 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงถึง 583 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับสีนี้นะคะจะเป็นสีใหม่นะคะ Serena Orange นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะพาไปชมนะคะ ว่าตัวรถนะคะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะคะ ก็ลูกค้านะคะอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็แนนนะคะมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ สามารถจองได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านนะคะ ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ยังจะมีการส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้าทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสำหรับเจ้าตัว Raptor คันนี้นะคะ มีอะไรเป็นพิเศษบ้างค่ะ เราไปดูกันเลย ค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ พร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงนะคะของไฟอัตโนมัติด้วยนะคะ ระบบป้องกันไฟแยงตาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็นไฟแบบไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ระบบที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เรายังมีไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ ส่วน ตัวนี้นะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็น นี่นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหญ่นะคะ แล้วก็มาแบบใหม่เลยนะคะ ของเจ้าตัว Raptor นะคะโฉม 2023 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะหน้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เราจะมีระบบฉีดน้ำนะคะ ให้สำหรับกล้องหน้าตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห่วงนะคะ ลากรถนะคะ นี่นะคะ2ห่วงเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะก็จะมีรอบคันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนฝากระโปรงนะคะก็จะทำมาเป็นแบบรูปแบบใหม่เลยนะคะซึ่งจะใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะสำหรับตัว Ford นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีเส้นสายที่สวยงามนะคะแล้วก็จะเป็นอเมริกันสไตล์นะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า Ford นะคะคือทำเป็นโฉมเดียวกันเลยนะคะตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะคือยอดจองถล่มทลายเลยนะคะแล้วก็รถเนี่ยไม่พอที่จะส่งมอบด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสีใหม่เลยนะคะสี Serena Orange นะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถกันเลยนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะก็จะมาพร้อมกับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะแล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะข้างตัวรถแบบนี้นะคะเวลาที่เราเปิดไฟนะเปิดประตูนะคะก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องนะคะ360องศานะคะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็นไฟนะคะกระจกมองข้างนะคะไฟวิ่งกระจกมองข้างนะคะก็จะทำให้รถนะคะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวถังเนี่ยก็จะขยายนะคะกว้างมากเลยนะคะแล้วก็บันไดข้างนะคะจะเป็นบันได ALUMINIUM นะคะซึ่งจะพ่นผิวนะคะเป็นกันลื่นด้วยนะคะเป็นสีดำนะคะบันไดข้างนะคะก็จะเป็นแบบใหม่เลยนะคะอันนี้คือกันลื่นด้วยนะคะแล้วก็ พื้นปูกระบะนะคะก็จะมีช่องนะคะพร้อมกับตัวต่อไฟนะคะ12 โวลต์กับ230 โวลต์นะคะตัวนี้สำหรับต่อปลั๊กนะคะเป็นไฟบ้านด้วยได้ด้วยนะคะแนนพาไปดูนะคะใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องต่อไฟแบบนี้เลยนะคะปลั๊กนะคะ สำหรับไฟนะคะ12 โวลต์กับ230 โวลต์นะคะแล้วก็ฝาท้ายนะคะก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะซึ่งจะเป็นแบบ Easy Lift Gate นะคะแล้วก็จะมีแผ่นปูกระบะนะคะจะเป็นแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะเราจะเห็นเป็นแบบใหม่เลยนะคะซึ่งสามารถวางของได้ เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบ เป็นแผ่นเรียบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับ ตัวนี้นะคะที่จะใส่สามารถใส่ไม้พาเลทได้นะคะตัวนี้เป็นช่องที่แบบว่าสามารถกั้นสัมภาระได้นะคะใส่ไม้พาเลทได้นะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวขอบกระบะนะคะเราสามารถ ใส่ roll bar ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะตัวขอบกระบะนะคะเดี๋ยวที่เราจะเห็นนะคะ ตัวขอบกระบะนะคะก็สามารถ ใส่ roll bar ได้นะคะเผื่อใครอยากจะตกแต่งนะคะก็ไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนั้นพามาดูตรงฝาท้ายค่ะแบบนี้เลย ฝาท้ายนะคะจะแบบเบามากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะแนนเปิดแค่มือเดียวถือแค่มือเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift Gate นะคะ เบามากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังนะคะ ฝังไว้ที่โลโก้นะคะ ด้านท้ายด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ทางด้านหลังแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Raptor นะคะ อยู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะก็จะมีห่วงนะคะ ไว้ลากรถนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ twin turbo นะคะ EcoBoost นะคะ 3.0 นะคะ 3.0 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ แม็กนะคะ ซึ่งจะเป็นแม็กของ นี่เลยค่ะ ของ Ford แท้เลยนะคะ ของตัว Raptor นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ แม็กนะคะจะเป็นแม็ก 17 นะคะ พร้อมยาง All Terrain นะคะ BF Goodrich นะคะ ซีรีส์นะคะจะอยู่ที่ 285/70 R17 นะคะ อันนี้คือเป็น All Terrain นะคะ แล้วก็เป็น KO2 นะคะสำหรับตัวนี้เป็น BF Goodrich นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบของ ช่วยโทรฉุกเฉินนะคะถุงลมนิรภัยเนี่ยมีทั้ง 7 ลูกเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของ หน้าจอแสดงผลนะคะ 12.4 นิ้วนะคะ แล้วก็มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ พร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ Smart Entry นะคะ แล้วก็แท่นชาร์จนะคะ ไร้สายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็จะมี กระจกมองหลังนะคะ ปรับแล้วก็ลดแสงอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี ระบบปรับอากาศนะคะ ด้านหลังให้กับผู้โดยสารนะคะ ตอนหลังนะคะ แล้วก็เบาะนั่งนะคะ สามารถปรับไฟฟ้านะคะ ได้ถึง 10 ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังเอกสิทธิ์นะคะ เฉพาะของ Raptor เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะรองรับนะคะ Apple CarPlay กับ Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ เป็น Sync 4A นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมี โหมดนะคะสำหรับเลือกการขับขี่นะคะ ได้ถึง 7 รูปแบบเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นระบบนำทางนะคะ Navigator ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ มีระบบนะคะพร้อมเลยนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งรถกระบะเลยนะคะ แล้วก็สมรรถนะสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ ควบคุมความเร็วนะคะ พร้อมรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบ Stop and Go ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ ระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวจับคนเดินถนนด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะคะ มีระบบควบคุมรถนะคะ ให้อยู่ในช่องทางนะคะ แล้วก็จะมีระบบนะคะ เตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ มีครบเลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบตรวจจับรถนะคะ ในจุดบอดด้วยนะคะ ระบบตรวจจับขณะถอยออกจากช่องจอดด้วยนะคะ มีกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็มีระบบการชนนะคะ เมื่อถอยหลังด้วยนะคะ ป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะคะ แล้วก็ระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเสี่ยงกับการปะทะด้วยนะคะ เวลาที่เราเบรกนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับลมยางด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าระบบนะคะของเจ้าตัว Raptor สำหรับโฉม 2023 นะคะ คือ มาพร้อมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ครบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าขายดีมากๆเลยนะคะ คือส่งรถแทบไม่ทันเลยนะคะ ก็จะมีสีนะคะที่เป็นสีไฮไลท์นะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ สีขาวนะคะ สี Serena Orange นะคะ แล้วก็สี Concorde Grey นะคะ ซึ่งจะเป็นสีเทาแลมโบนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นสี Serena Orange นะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็เราก็ดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะของเจ้าตัว Next Gen Ranger นะคะหรือว่า Next Gen Raptor นะคะโฉม 2023 นะคะ ต่อไปนี้นะคะก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0811729482 นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ แนนก็จะมีคลิปนะคะให้ดูนะคะว่าแนนไปส่งรถที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็การตกแต่งรถเป็นแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับ Raptor คันนี้นะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวคันนี้ก็จะส่งถึงมือเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าที่แนนนะคะก็จะได้รับรถเนี่ย เร็วนะคะ แล้วก็สามารถสั่งจองรถกับแนนได้เลยนะคะ ได้รับรถเร็วแน่นอนเลยค่ะ มีทั้งสีดำสีขาวนะคะ แล้วก็สี ส้มนะคะ แล้วก็สีเทานะคะแลมโบนะคะ เทา Concorde Grey นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับราชาแห่งรถกระบะสมรรถนะสูงนะคะ เจ้าตัว Raptor นะคะ 3.0 ลิตรนะคะ Twin Turbo นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ EcoBoost ด้วยนะคะ แรงม้าสูงถึง 397 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงถึง 583 นิวตันเมตรเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แนนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะสำหรับคลิปนี้แนนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้เดี๋ยวแนนส่งคลิปให้พี่ต่อดูนะคะ ก็เดี๋ยวแนนขอเช็คเอกสารนิดนึงนะคะ โอเคเหลือแค่เซ็นเนาะพี่ต่อเนาะ4 ชุด เอาไว้จดทะเบียน
ทะเบียนน่ะพี่ใช้ทะเบียนประมูลที่